สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม ตอนนี้ยังอยู่กับชุดเซ็ตแท้งน้ำหอสูงนะครับผมกับชุด พิเศษนะครับผมเซตนี้ลูกค้าสั่งทำ รายละเอียดค่อนข้างเยอะครับผมรายละเอียด การใช้งานค่อนข้างหลากหลายครับผมเซตนี้นะครับ ตัวชุดตัวโครงสร้างนะครับผมจะแยกออกเป็น2ชั้นนะครับ ลูกค้าต้องการ ตัวล่างครับตัวล่างก็จะเป็นแผ่นรองนะครับ โพลิเมอร์ อันนี้เป็นสำหรับไว้นั่งเล่นนะครับ ชั้นล่างนะครับ นี่ก็จะเชื่อมขึ้นมา ยังไม่แต่ว่าไม่มีตะแกรงนะครับ อันนี้คือชั้นล่างประโยชน์ใช้สอยนะครับ ผมเพิ่มประโยชน์ใช้สอยชั้นล่างนะครับ แล้วก็มาชั้นที่2อีกเหมือนกันครับ ชั้นที่2ก็จะเป็นจุดนั่งชมวิวครับผมชั้นที่2นะครับตัวนี้ปูพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตะแกรงด้านข้างอ้อมทั้ง4ด้านนะครับ ทีมงานเชื่อมตะแกรงไว้แล้วนะครับโครงสร้างแข็งแรงเลยนะครับ ผมรับน้ำหนักได้นะครับ สบายๆนะครับ ตัวนี้นะครับเสาเป็นเหล็กคาดน้ำเงินเลยนะครับ3นิ้วนะครับ ตัวนี้ นะครับก็มีตะแกรง2ชั้นนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนัก 6,000 ลิตร2ถังนะครับตัวนี้นะครับ นะครับตะแกรง ชั้นที่2ก็เชื่อมสวยงามนะครับผม อันนี้เราทาสีรอยเชื่อม step แรกนะครับเดี๋ยวเราจะพ่นสีเคลือบทั้งหมดอีกชั้นหนึ่งเพื่อ ให้ความคงทนเพื่อความคงทนแล้วก็การใช้งานที่ยาวนานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่รองรับถังนะครับ ก็จะมีตะแกรงนะครับ ก็จะเป็นตะแกรงเป็นราวกันตกเชื่อมตะแกรงอันนี้เชื่อมเป็นพิเศษข้างในลูกค้าสั่งทำเป็นพิเศษอีกนะครับ ชั้นบนชั้นล่างนะครับ สวยงามเลยครับผม ชั้นบนก็ ส่วนด้านบนก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้จะรองรับแผงโซลาร์เซลล์ได้6แผงนะครับสูบน้ำขึ้นแทงน้ำนะครับเซตนี้หลังคานะครับ ครับนะครับ รองรับได้ทั้งหมด6แผงครับผมใช้ปั๊ม2แรงนะครับ ดูดขึ้นแทงน้ำนะครับดูดขึ้นจากคลองนะครับ ในตัวเนื้องานนะครับผม นี่ ลูกค้าได้ดูเนื้องานด้วยนะครับ ในตัวถัง 3,000 ลิตร2ใบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของบันไดนะครับ บันไดก็จะทำเป็นแนวออกมาเป็นพิเศษนะครับ สวยงามนะครับ เป็นบันไดขึ้นจะมีราวกระตกบันไดจะขึ้นข้างในนะครับเซตนี้เราจะทำ ลอดขึ้นข้างในได้เลยนะครับ นี่เป็นบันไดจะวางเป็นแนวยาวเลยนะครับ ขึ้นมาเป็นมีราวกระตกขึ้นมาต่างหาก นะครับ เสริมขึ้นมานะครับ สวยงามเลยครับผมเซตนี้ นะครับ รอวันพรุ่งนี้คาดว่าน่าจะได้ยกขึ้น ตั้งเลยนะครับ วันนี้น่าจะได้พ่นสีครับเก็บงานครับวันนี้ เรียกงานครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผม ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ 0922648862 ครับผมติดต่อเข้ามาได้ครับผม